ห้าคาถาที่ทำให้เงินถาโถมเข้าหาคุณ
อืม โอ
ใช้คำว่าถาโถมเลยนะ
้
ใช้คำว่าแบบหลั่งไหลถาโถม เงินในโลกนี้จำไว้เงินในโลกนี้มันมีไม่จำกัดเลยมันมันไม่จำกัด แต่ว่าคนเนี่ยไปบล็อกมันเอง
ใช่
ถ้าคุณเปลี่ยนความคิดของคุณคุณจะมีเงินเข้ามาเท่าไหร่ก็ได้ เหมือนผมตอนนี้นะครับที่ผมพูดทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ ผมสอนมาเป็นสิบสิบปี แล้วมันเป็นศาสตร์เหมือนวิทยาศาสตร์ เหมือนศาสตร์เหมือนคณิตศาสตร์นะครับ ผมเรียนมาจากคนที่ชื่อว่า Wallace Wattles Wallace Wattles เขียนหนังสือชื่อว่า
อื ม
The Science of Getting Rich ศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์แห่งความร่ำรวย Wallace Wattles บอกว่าความร่ำรวยเป็นเป็นศาสตร์เหมือนกับเป็นคณิตศาสตร์
อืม
เพราะฉะนั้นใครที่รู้ก็เอาไปใช้ได้เหมือนกับสองบวกสองเป็นสี่ความรวยกับเรื่องจิตวิญญาณ
อืม
เป็นเรื่องเดียวกัน เข้าใจปะทางโลกและทางธรรมเป็นเรื่องเดียวกัน จริงๆมันมีแค่เรื่องเดียวเลยเรื่องจิตวิญญาณ
อืม
เพราะว่าถ้าจิตวิญญาณทุกอย่างสร้างจากจิตวิญญาณก่อนแปลว่าคนที่คนที่ติดไม่รวยเนี่ยคือจิตวิญญาณเขาติดล็อกอะไรบางอย่างเพราะทุกอย่างในโลกที่จับต้องได้มันถูกสร้างจากความคิดจากโลกจิตโลกจิตวิญญาณไม่ใช่โลกโรคจิตนะจากโลกจิตวิญญาณเข้าใจว่าถูกจ้างจากสิ่งที่มันเป็น
อืม จิตวิญญาณ
ether สิ่งที่มันมันเห็นไม่ได้
อืม
สิ่งที่เป็นพลังงานอย่างเดียวเสร็จแล้วค่อยมาเป็นจับต้องได้แปลว่าถ้าคุณไม่มั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้านคุณเอ่อหรือคนที่คนไหนที่ไม่มั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน
อืม
เขาติดล็อกอะไรบางอย่างในโลกวิญญาณของเขาแปลว่าโลกแห่งธรรมกับโลกแห่งทางโลกเป็นโลกเดียวกันจำไว้
ใช่ค่ะ
มันคุณอย่าไปอย่าไปคิดว่าคนที่คนรวยจะต้องเป็นคนเลวหรือคนเอ่อคนรวยจะอย่างง้นไม่ดีมั่งอะไรเงี้ยต้นตอคือทางจิตวิญญาณหมดทุกคน
อืม
แปลว่าคนที่มีความมั่งคั่งเหลือเฟือเขามีความคิดที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องเงิน
ขอเวลาแค่สิบชั่วโมงในชีวิตของคุณที่จะเปลี่ยนชีวิตอ่ะสิบชั่วโมงนะคะ
อืม อืม
ใส่โปรแกรมสมองความร่ำรวยใหม่
อืม
คือครูซ่ากล้าบอกเลยว่าที่ผ่านมานะคะเราไม่รวยเพราะว่าเราเกลียดคนรวย
อืม ใช่
เราไม่ชอบคนรวยเราไม่เคยได้อยู่ใกล้คนรวยเราก็เลยไม่รู้ว่าคนรวยที่แท้จริงเป็นยังไง
จริง จริง
ข้อที่หนึ่งเลยคุยกับตัวเองว่า กูเลือกเลยว่ากูจะเป็นใครวะ
อืม
ระหว่างคนรวยคนแรกในวงตระกูลหรือจะเป็นคนจน
อืม อืม
ในวงตระกูล
อืม
มันหนูต้องเลือกแบบนี้เลยอาจารย์และอาจารย์บอกถ้าน้องอยากรวยจริงๆน้องต้องตัดสินใจเป็นคนรวยค่ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วใช่แล้วจดไปเลยข้อแรกคุณนะ ไม่ว่าคุณอยากได้อะไรนะคุณคนเขียนไปเลยนะคุณต้องตัดสินใจ อืม
เวลาที่เราตัดสินใจอะไรเราจะหาเหตุผล
ใช่
ทำให้เรา support ในเรื่องที่เราตัดสินใจ
ถูกต้องถูกต้อง
เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดสินใจรวยเราก็ตัดสินใจจนมันก็จะหาเหตุและผลให้เราเป็นคนจน
ไม่ตอนที่ตัดสินใจว่าจะเป็น เป็นแบบนักดนตรีที่แบบเทียบเท่ากับนักกีฬาโอลิมปิก
อืม
คือเป็นนักดนตรีที่ทำชื่อเสียงให้ประเทศอ่ะ
อืม
ก่อนที่ผมจะตัดสินใจนะแม่งจะต้องไปฟังคนอื่น เดี๋ยวคนนี้ก็บอกอย่างนี้เดี๋ยวคนนั้นก็บอกอย่างนั้นคนหนึ่งก็มีฝั่งหนึ่งก็นี่คราวนี้นะเหตุผลแม่งมีทั้งสองฝั่งมึงต้องมานั่งชั่งใจแล้วตกลงกูทำได้หรือเปล่า
อืม อืมอืม อืม
มึงต้องมานั่งคิดอะว่าตกลงกูทำได้หรือเปล่าแล้วเหมือนกันเวลาคุณไม่เวลาเราจะร่ำรวยเนี่ย เราไปนั่งฟังทั้งสองเหตุผลหรือว่าไปนั่งเสพเสพเสพสื่อเสพโน่นเสพนี่เราจะต้องมามั่งประมวลผลเอาเองสงสัยไม่ได้มั้งเออเราอายุเราเท่านี้แล้วนะแล้วการศึกษาเราแบบนี้นะโอ๊ยเราไม่ใช่คนหน้าตาหล่อสวยเฮ้ยเราออกกล้องพูดไม่ค่อยได้เฮ้ยเราอย่างนั้นอย่างนี้คนอื่นเขามีอย่างนั้นอย่างนี้มันจะหาเหตุผลมาค้านตลอดเวลาถ้าคนคือถ้าคนแม่งไม่ตัดสินใจเนี่ยมันไม่มีทางเลยผมบอกได้เลยมันจะต้องตัดสินใจแล้วทุกอย่างที่คุณอยากได้ในชีวิตนะ คุณคอยฟังผมนะเวลาคุณตัดสินใจอยากได้อะไรนะ หลักฐานสิ่งนั้นมันจะโผล่ขึ้นมาเยอะแยะมากมาย
อืม
คุณเก็ตหรือเปล่าเนี่ยข้อสองคือเริ่มมองหาหลักฐาน ถ้าคุณหาหลักฐานไม่ได้ สร้างหลักฐานขึ้นมาในหัวแล้วดูมันซ้ำๆเห็นมันแล้วในหัวเพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ ที่เป็นเป็นต้นตอของความรวยของผมเลยนะ
ค่ะ อืม
ก็คือผมไปศึกษา Wallace Wattles ที่เป็นผู้เขียนศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยก็เป็นร้อยปีแล้วล่ะแล้วผมก็ไปศึกษาแล้วก็มาใช้กับตัวเอง
อืม อืม อืม
แล้วก็มันได้ผลแบบมหาศาลเลยเพราะอย่างที่บอกกฎแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยมันคือกฎ ที่มันเป็นเหมือนกับ คณิตศาสตร์
อืม
เนี่ยวอลเลซ วอตเทิลพูดคำนี้เลย มันเป็นกฎเหมือนคณิตศาสตร์คือ คุณทำยังไงคุณได้แบบนั้น
อืม
แล้วเรื่องแบบนี้ไม่เคยมีใครสอนในโรงเรียน
จริง
หลักสูตรไม่ได้ออกสร้างออกมาให้เรารวยนะเขา
การพูดถึงเรื่องเงินเป็นเรื่องที่ดูไม่ดี
ใช่ใช่เขาจะคิดอย่างนั้นด้วย
ใช่ค่ะมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่อะบล็อกและอาจารย์หนูกล้าพูดเลยว่าอาจารย์เชื่อป่ะเวลาไปทำงานหรือเวลาเราไปทำอะไรเงี้ยการที่เราพูดถึงเรื่องเงินเนี่ยเท่ากับคือคือคุณมาหวังผลประโยชน์หรือเปล่าคุณมาเอาเปรียบคนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แล้วพออาจารย์บอกว่า
อืม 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 อืม
กูมาพิชิตอเมริกาอาจารย์รู้ว่าว่าคำพูดนี้มันได้จิตวิญญาณเลยว่าเออว่ะ
อืม
แล้วพออาจารย์แบบฝันใหญ่ปุ๊บเงินมันตามมาเอง
อืม
แล้วมันไม่ได้เป็นการทำเพื่อเงินนะทุกคนแต่มันทำเพื่อพิชิตอเมริกาก่อนนะคุณต้องไปฟังอันในนี้ในนี้แล้วคุณจะเก็ตมากขึ้นเออ
อืม อืมเพราะฉะนั้นอย่าลืมตัดสินใจ
ใช่
ตัดสินใจแล้วเริ่มมองหาหลักฐานเพราะว่ามองหาหลักฐานมันทำให้คุณโฟกัสเข้าใจว่ามันคุณจะโฟกัสแล้วคุณจะได้แรงบันดาลใจคุณจะเริ่มเห็นว่าโอ้เพื่อนเริ่มส่งมาเรื่อยๆเว้ยเริ่มส่งหลักฐานมาเรื่อยๆเว้ย
อืม
มันจะเจ๋ง
เฮ้ยคนรุ่นเดียวเราคนรุ่นเดียวกับเราก็ทำเงินล้านได้เฮ้ยคนขายออนไลน์ก็สามารถทำเงินล้านได้เฮ้ยคนนี้ก็ออกรถเบนซ์ได้
ใช่ อืม
คนนี้จากคนจนก็สามารถสร้างธุรกิจร้อยล้านได้
อืม
ในระหว่างทางที่เราตัดสินใจอ่ะมันจะส่งหลักฐานมา confirm ตามที่อาจารย์บอกแต่มันต้องกลับไปทำข้อแรกก่อนก็คือตัดสินใจรวยอ่า
ถูกต้อง ใช่ คุณรู้ไหมคำตรงข้ามของคำว่าตัดสินใจคืออะไร
อืม
คนส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะแล้วแล้วผู้ชายฟังดีๆนะ
อืม
ผู้ชายเนี่ยผู้หญิงเนี่ยผมสังเกตแล้วเยอะมากเลย ผู้หญิงเนี่ยเด็ดเดี่ยวตัดสินใจมากกว่าผู้ชายคำที่ตรงข้ามกับตัดสินใจคือคำว่าเหยาะแหยะและหรือลังเลแต่ผมบอกได้เลยนะ
อืม
power มันอยู่ในมันในตัวคุณ power มันมาตอนคุณสั่งการบอกกูจะเอาแบบนี้คุณรู้ไหมว่าเวลาคุณพูดว่ากูจะเอาแบบนี้เนี่ยจักรวาลทั้งหลายมันพร้อมสยบอ่ะคุณเข้าใจเรื่องนี้เปล่าเพราะพร้อมที่จะส่งมาให้คุณก็อย่างที่ผมสอนตลอดเวลาเนี่ย
อืม อืม
จริงๆแล้วเนี่ยแต่เราแต่ละคนแม่งคือพระเจ้าในโลกตัวเราเองหรือคือมึงสั่งอะไรมาจักรวาลพร้อมส่งอ่ะเพราะฉะนั้นมึงสั่งมาซะตัดสินใจมาแล้วมึงสั่งสั่งสั่งว่าจะเอาอะไร
อืม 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 อืม
เอาแบบนี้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  คนที่ไม่ไม่ตัดสินใจคือคนลังเลและคนเหยาะแยะคนโลเลคนแบบนี้นี่แบบก็จะไม่ได้อะไรก็จะได้ของเหลือจากชาวบ้านเก็ตป่ะ
ใช่ นอกจากไม่มีพลังแล้วจักรวาลยังงงอีกว่าส่งอะไรมาเออพอคุณไม่บอกว่าคุณจะเอาอะไรเขาก็ไม่ส่งอะไรมาให้คุณเขาก็ไปส่งให้กับคนที่เขียนสั่งมาแล้วว่าจะเอาชีวิตแบบไหนอืม
ใช่ ใช่ ใช่แล้วคุณก็ได้ของเหลือจากคนอื่นเก็ตป่ะถ้าคุณไม่ตัดสินใจคุณก็ได้คุณก็ได้ของเหลือถ้าเราตัดสินใจคุณก็ได้ของเจ๋งคุณเกิดมาปั๊บเนี่ยเขาจะใส่ข้อมูลที่แบบว่าใช่บ้างไม่ใช่บ้างอะไรมาให้คุณเต็มไปหมดเลย
ใช่ อืม
แต่คุณจำไว้นะ
อืม
โลกนี้มันสยบให้กับคนที่ตัดสินใจแปลว่าถ้าคุณบอกว่ากูจะเอาแบบนี้กูจะเอาแบบนี้คุณนั้นมาได้มัน
อืม
ไม่ว่าความฝันคุณจะยิ่งใหญ่แค่ไหนคุณได้มันได้ มันมาจากว่าคุณตัดสินใจแล้วอย่าเอาความฝันของคุณไปพึ่งกับคนอื่น
อืม
จักรวาลมีเขาจะส่งองค์ประกอบอะไรมาที่แม่งแตกต่างกันอย่าไปอย่าไปข้อสำคัญคืออย่าไปพึ่งมรดกด้วย
จริงค่ะอืม
ผมบอกได้เลยนะหนึ่งข้อแรกเลยที่ทำให้คนเนี่ย เสียคนมากที่สุดเลยคือดันไปบอกโลกลูกว่าจะได้มรดก
อืม อืม
ลูกแม่งไม่ใช้สมองแล้วอะแล้วแล้วไอ้เงินที่ได้มาโดยไม่ได้ออกแรงเองโดยไม่ได้ใช้สมองเองเนี่ยเงินประเภทนั้นเนี่ยมันทำให้คนเสียคนจำไว้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะ คุณคุณสามารถที่จะสร้าง ความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยจากมันสมองคุณได้จากจิตของคุณจากถ้าคุณรู้ต้นตอของความรวยของคุณเอง
อืม อืม
คุณผลิตเงินแค่ไหนก็ได้คุณเก็ตหรือเปล่า
อืม